โอ้โห คือแบบมีระบบอึด้วย เอ้ย ตอนเมานี่คือแบบว่า อุ้ยมีการแสดงหน้าตอนเมาด้วย อันนี้ก็เป็นอาการป่วย อ๋อ อ้าว แล้วจะรักษายังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย มีการแต่งหน้าด้วย โอ้ มีมาร์กหน้าอีก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลย ก็กลับมาพบกับชัยในเกม The Sims 4 สวัสดีชาวรักซิมทุกๆคน ชาวคลั่งไคล้ชาวรัก ชาวเป็นห่วงซิมทุกๆคนนะคะ มีใครอยากเพิ่มอรรถรสการเล่น The Sims 4 กันบ้างเอ่ย Cha เย็นก็เป็นหนึ่งในนั้นนะทุกคน ซึ่งการเล่นเกมเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบซ้ำๆเดิมๆใช่ไหม มันก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบ มันก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเจอ mod ตัวหนึ่ง เป็น mod ในการใช้ชีวิตประจำวันของ The Sims เลย แต่คือแบบว่า มันสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกับที่คนใช้ชีวิต ก็ไปเจอ mod เขาอ่านว่าอะไรนะ ก็คือส่วนหนึ่งของชีวิต ชิ้นหนึ่งส่วนหนึ่งของชีวิต ก็คือ Cha เย็นไปเจอ mod เนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ตอนแรกคิดว่ามันคือ <laughs> ตอนแรกคือหน้าปกเขาเป็นเค้กใช่ไหม Cha เย็นก็คิดว่ามันเป็นเค้ก คิดว่ามันแบบว่า มันคือแบบ อ๋อ มันเป็นเค้กหรือเปล่า แต่ Cha เย็นไม่ได้อ่านชื่อภาษาอังกฤษไง ก็ดูแค่ปก สุดท้ายก็คือมันไม่ใช่เค้ก มันไม่ใช่ mod ทำอาหารเค้กนะทุกคน แต่มันคือ mod ที่เอาไว้ให้เพิ่มอรรถรสในการใช้ชีวิตประจำวันของซิมแล้วกัน คือซิมเนี่ยสามารถที่จะแบบ มีอาการป่วยได้ ซิมสามารถแต่งหน้าได้ด้วยทุกคน สามารถแต่งหน้า เปลี่ยนผมได้ด้วย เปลี่ยนสไตล์ หรือซิมสามารถที่จะแบบ มาร์กหน้าได้ด้วย ทุกคนดูซิมมาร์กหน้าดีก็คือแบบเหมือนจริงมากนะ ปกติแล้วในระบบเนี่ยมันจะมีระบบให้ฉี่อย่างเดียวใช่ปะ ระบบที่แบบว่าเข้าอะไรนะ เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปฉี่ที่โถ ไปอื้อไปฉี่เนี่ยก็คือใช้คำสั่งเดียว แต่ว่า mod นี้สามารถที่จะเพิ่มคำสั่ง prop ขึ้นมา คำสั่ง prop ก็คือแบบคำสั่งอื้อ <laughs> แล้วทุกคนฟังเสียงอื้อ คือ Cha เย็นรู้สึกว่าไอเจ้า mod ตัวเนี้ยคือสนุกมากนะ คือ Cha เย็นอะพยายามที่จะแบบว่า หา mod อะไรสนุกสนุกมาเล่น แต่ก็แบบไปเจอ mod นี้ก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องมีอะ ของมันต้องมีจริงๆ ตอนที่อึใช่ไหมทุกคน Cha เย็นก็แกล้งซิมตัวเองด้วยการที่แบบว่าให้ แฟนของซิมเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องน้ำด้วย <laughs> แฟนของซิมเหม็นขี้ทุกคน เขาเหม็นขี้นะ ก็เลยเดินออกมาข้างนอก คือแบบเวลาอื้อเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะ แบบ เวลาเรากดใช้คำสั่งอือเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปอือบอก แล้วแบบทุกๆการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะแบบมีอาการป่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบกินอาหาร ดิบเกินเป็นโรคพยาธิหรืออะไรเงี้ยหรือท้องผูกไม่เคยกินผักอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีผลในเรื่องของการใช้ชีวิตของซิม คืออาการป่วยก็จะมาจากแบบการใช้ชีวิตประจำวันของซิมนี่แหละที่ทำให้แบบร่างกายของซิมเนี่ยมีอาการผิดปกตินะ และที่ชยินชอบเลยก็คือพวกความงามนะทุกคน คือความงามเนี่ยมีผลต่อซิมรอบข้างด้วยนะ คือแบบว่าถ้าเกิดสมมติเราแต่งหน้าหรือว่าฉีดน้ำหอมออกนอกบ้านอะไรเงี้ย คือซิมภายนอกเนี่ยก็จะ มีปฏิกิริยากับสิ่งที่ ความงามของซิมที่เราทำด้วย นอกจากจะแบบความงามแล้วเนี่ยก็ยังมีแบบแฟชั่นหลายๆอย่างที่แบบซิมสามารถซื้อแล้วก็ทดลองได้นะทุกคน ก็คือพวกแฟชั่นอะไรเงี้ยเราจะใช้เป็นกระจกเนาะ อย่างกระจกเนี่ยก็จะเอาไว้เป็นตัวทำให้ซิมเนี่ยเสริมความงาม
Nay. Ugh.
เปลี่ยนชุดซื้อชุดลองชุดเก๋ๆได้อะไรอย่างนี้ เราสามารถที่จะ ปิดมอด ความงามได้ทุกคนมีอยู่2ทางด้วยกันก็คือปิดในกระจกกับไป ลบมอดซะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งที่เชนรู้สึกว่าเชนชอบก็คือ การเมาทุกคน คือซิมของเราสามารถแบบ กินเขาเรียกว่าอะไรนะ กินเหล้ากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เมาโดยแสดงผลออกทางหน้าได้ด้วยนะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นว่าซิม Cha Yen หน้าแดง <laughs> แต่ว่าข้อเสียของ
So.
นิดหน่อยเนาะเป็นแบบข้อเสียนิดหน่อยก็คือ Cha Yen อะใส่ skin
Yabao Neshuwa.
ของ The Sims ไป แล้วถ้าเกิดว่าตอนเมาเนี่ยเขาก็จะทับ
Bimsy. Snow Fleas.
กับสีผิวจริงนะเขาจะทับกับสีผิวจริงของซิม เขาจะไม่ได้ทับใน skin ของซิม ใช่ ซึ่งอันนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะมองเป็นข้อเสียได้ไหม เพราะเชนรู้สึกว่าฟีเจอร์มันก็ดีทุกอย่างเลยเชนอาจจะแบบว่าไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับแบบระบบผิวของซิมเนาะ มันเลยทำให้แบบว่าเขาเนี่ยอาจจะทับผิว skin ซิมที่เชนใส่มาไม่ได้ คืออาการเมาอ่ะ จะบอกว่าให้รู้ว่าอาการเมาก็จะมีแบบ
Yabao Neshuwa.
คือเหมือนคนเมาทั่วไปเลยทุกคน เขาสามารถที่จะแบบกินเหล้าแล้วก็แบบมีอารมณ์ใจร้ายได้
Bimsy. Snow Fleas.
อยู่ๆอยากทำอะไรเข้าของขึ้นมาทุบเลยอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบซิมสามารถที่จะแบบว่าพูดมากได้
Kinakim.
เวลากินเหล้าเมาแล้วก็อยากพูดมาก อยากพูดกับคนอื่น อยากแบบปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นสังคมอะไรอย่างงี้
Oh. Mm-hmm.
หรือซิมอาจจะเป็นคนขี้เล่นก็ได้ กินเหล้าเมาเป็นคนขี้เล่นก็คือแบบเป็นโหมดอารมณ์ของซิม
Mm-hmm.
ซิมเนี่ยสามารถที่จะมีอารมณ์อยู่5โหมดด้วยกัน แล้วแต่ละโหมดเนี่ย ก็จะมีอารมณ์ย่อยๆเป็นของตัวเองด้วย Cha เย็นขอไม่ลง detail แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวใต้คลิปเนี่ย Cha เย็นจะลง detail ไว้ให้ว่า มีโหมดอะไรบ้างเนาะ พวกอาการป่วยเนี่ยสามารถตั้ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบแบบอาการป่วยอ่ะ มี2วิธีก็คือเราสามารถตั้งที่จดหมายได้ กดที่กล่องจดหมายแล้วก็ปิดให้ซิมเนี่ยไม่ป่วยได้ หรือว่าจะแกล้งซิมด้วยการที่แบบ กดให้อาการป่วยซิมก็ได้ซิม หรือว่าไอ้กดให้อาการป่วยซิมเนี่ยมันก็มีอยู่2ทางก็คือแกล้งซิม กับเอาไว้ทดสอบหมอว่าหมอสามารถทำงานได้ไหมอะไรอย่างนี้เราสามารถรีมูฟจะบอกว่า ใครที่อยากแกล้งซิมให้ป่วย สามารถโหลด mod นี้ได้นะคะ <laughs> ซิมสามารถป่วยได้หลายอาการมาก อาการป่วยของเขาเนี่ยก็จะแบบ มันจะอยู่กับ mod เนาะ มันจะเป็นแบบป่วยท้องผูกป่วยอะไรเงี้ย คือแบบมันมีป่วยหลายอย่างมากอะ mod นี้เนี่ยจะมาจากคุณพี่คนนี้นะทุกคนนะ คุณพี่คนนี้โหคือโปรไฟล์สวยมาก คุณพี่คนนี้เนี่ยเขาจะ มีรายละเอียด mod บอกทุกอย่างเลยว่าแบบ mod ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือชื่อ mod นี้แหละ ก็คือ mod ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยจะมี3ส่วนในกันก็คือส่วนสุขภาพ ส่วนความงาม แล้วก็ส่วนแอลกอฮอล์ เนี่ยทุกคนสามารถแบบเข้าไปอ่านได้นะ สามารถเข้าไปอ่านที่ตัวต้นฉบับของพี่เขาได้เลย แล้วก็มันจะมี mod หนึ่งที่ พี่เขา เอาไว้สำหรับแปลไทย mod นี้อีกทีก็คือชื่อ mod ว่านี่เป็น Thai Translation พอเข้ามา Thai Translation เนี่ยเราก็จะแบบ มี mod ที่ต้องติดตั้งเนาะก็คือ mod คุณคนนี้ แล้วก็ mod ที่2ก็คือ mod Slice of Life Mode ไม่รู้สำเนียงไม่ได้ <laughs> โอเค ก็มานำเสนอทุกคนเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคน enjoy กับ The Sims นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ